สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราอยู่กันใน mod อัศวิน มันมีมังกรหรือเปล่า เข้าบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจอซอมบี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ อยากให้เล่น mod อะไรก็คอมเมนต์มานะ เร่งเสียง เร่งเสียงหน่อยดีไหม เร่งเสียง นี่เล่นในมือถือนะ อะไรนะ อะไรยืนอยู่ ว่าเป็นแค่รูปปั้น นี่เข็มทิศ เข็มทิศชี้มั่วตัว แต่ก็จะไปถูกไหมนะ โอ้ เสียงมังกร โอ้ น่าจะมีมังกร เสียงมังกร เจอบ้านนี้มีอะไรบ้าง หัว เอาโหมดมีชีวิตมาให้ ที่นอนนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนเช้าไป ยังมีอีกชั้นหนึ่งเหรอ ชั้นดาดฟ้า ที่ตีเหล็กมาอยู่ข้างบน ไม่มีอาวุธให้ใช้มั้งเลย เดี๋ยวเผื่อไปเจอกับมังกร มังกรอย่างเงี้ย จะได้ปราบมันได้ ไม่ใช่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรก็เอาแค่นี้เนี่ย ไป ไปปราบมังกร เฮ้ย เมื่อกี้นอนเช้าเลยนี่หว่า มันยังมืดอยู่เหมือนเดิม ปีนี้จะพยายามลงคลิปให้เยอะๆ ลองไปปราสาทตรงนี้ปราสาทอะไร นี่หมู่บ้านพวกชาวบ้านนี่ เราเข้าไปในตัวเมือง มีซอมบี้ป่ะ ถ้ามีซอมบี้จะเพนะ ไม่มี เราก็ขอคนละหนึ่งไลค์ สตรีม Minecraft นี่น่าจะคอกงัว คอกงัวหรือคอกหมากันเนี่ย แน่ได้ยินเสียงชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่นี้ ไม่กลัวซอมบี้เหรอ เขาก็สร้างสวยเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปต่อสู้ใคร ฟืน มัดฟืน เนี่ยรางรถไฟมามัดเลยเหรอ ไม่มี ฟักทอง โอ้ย จมน้ำ ฟักทอง ฟักทอง แน่ ขึ้นไปชั้นบน ไหนดิ ทางบนแคบจัง ทางนอกดูใหญ่ แต่ทางบนนี่แคบแคบ เอ้า วัด ลงมาชั้นล่างอีก มีชั้นใต้ดินก็ไม่บอก เนี่ย ปิดประตูตบหน้า นี่เหรอ ปราสาท เดี๋ยวลอง ในกล่องมีอะไร ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่ว ถ้าไม่มีไปต่อสู้กับอะไรนี่ ปิดคลิปเลยนะ ต้องเล่นมอดอะไรมาก็ไม่มีต่อสู้อะไรเลย มาลำธาร และนี่มอสอะไรของมันเนี่ย แล้วทำไมต้องมีโหมดมีชีวิต ถ้ามันไม่ทำอะไร เอาโหมดอมตะดีกว่าไหม ขึ้นมาอีกทำไมกันตรง กระโดด แล้วก็ไม่มีให้ผ่าน เนี่ยได้ยังไงเนี่ยไอ้มอดพวกเนี้ย มันน่าจะเอามอดอมตะมา เอามอดอะไรเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้หรอก ดูดีกว่าตรงนู้นอาจจะมีอะไรน่าอัศจรรย์ อย่ามาอึอะอึอะ แต่เครื่องมันแหลกนะ โอ้โห อันนี้น่าจะวางใหญ่กว่าเขาเว้ย วางใหญ่กว่าเขา ถ้ายินเสียงก็ขออภัยนะ ไม่มี ไม่มี ให้กล่องมีอะไรเปล่า มันก็ไม่มีทุกกล่องเนี่ย จะใส่มาทำเพื่อ จะใส่บันไดทำไมให้สงสัย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย
สงสัยก็จะถึงนู่นมาเมื่อวานกัน ไปลงตาไว้ ไปเลย ลุกมานั่งฟังไง
เมาเรื่องไง
ก็แอดพ่อทำงานที่ถือว่าแอดไม่เคยสักทีพันห้า ไม่เคยยุ่งไม่เคยว่าใครนะ
ทะลุทะลุ
เดี๋ยวก็ว่าเหมือนมากเลยเพื่อนคนเล่าพูดมาตลอด
ว่า
ว่าไอ้
ถ้ามีเสียงก็ขออภัยนะ
เออเห็นนั้นกูว่าดำนาอะไรเนี่ย เมื่อวานมันพูดอะไรกัน ตอนเย็นที่ก่อนมันจะไปบนฟ้าเห็นหน้าปะน้องไป
เดินไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
พูดไม่ป้า
คนดูดูดูตาลายตาหาเดินไปเดินมา
ปัดนะ
อีปะ
ลูก
ทำงานไอ้ถุง
อ๋อ
ถ้ามีเสียงก็ขออภัยนะ
นี่แหละ เวลามันทะเลาะไอโยนะมันจะต้องมันแนวมันคูณหมดเนี่ย
ก็ดี
มาคูณหมด
ไปดูนะ
มันจะว่าอีหนามว่าอีปะ
นึกว่าบนหลังคา
แต่เที่ยวเราจะเล่าที่น้ำเป็นแนวฟัง
ทำไมมันเป็นสีขาว
อ้าวคนเราอะเล่าถึงหู
ถ้ามีเสียงก็ขออภัยนะ
เล่าไม่ถึงหูนะ
มันจะเล่าไปบอกไอ้ น้ำเนี่ย บัตรเนี่ย ไม่งั้นแก ไม่งั้นจะมาเป้าหู้แอดได้เลยแต่แม่พวกมันพูดไปที่ไหนที่มันกินข้าว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ป้าน้อย
ไม่ใช่แล้วแต่คลิปนี้ไม่มีอะไรปิดคลิปแล้วประเด็น
แล้วก็นะจากดูมันอะ
คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ ไม่มีอะไรเลย